คือหลายเครื่องแพง
ดูคนป่วยกินข้าว
แบ่งกัน ยาม
คนป่วยมาถึงแล้วมาหายา
ยามอ่ะก่อนอ่ะก่อนแล้ว อ่ะก่อน
อาวิสะ
วิซ่าวิซ่า
<laughs> วิสะ
ถ่ายรูปแล้วไม่ยอมกินเอาซุปเอาซุปก่อนก็ได้ซุปซุปซุปก่อน ซุปก่อนซุปก่อน
เจ็บคอสงสัยจะเจ็บคอหมอเฉือน หมอเฉือนเจ็บคอ
เอาเซน เซนนูเดเดน นูเดเดนอ่ะโซอย่าดุติ ทีนี้ซุปป่ะเนาะ ทีนี้ซุปป่ะ
รอดตายแล้วกินได้แล้ว
โซอย่าอยาก
แต่ยังเจ็บอยู่
ยังเจ็บอยู่อยากกินแต่ซุป
ยังเจ็บคออยู่
แต่ว่ากินมักกะถ้ามันหิวเมื่อวานนี้กินมักกะไปตั้ง3 ชิ้นกินเอากินเอา
ก็ทั้งคืนไง ทั้งคืนไม่ได้กินนะ
อ่ะ อ้ามโซ
โอ้ยเก่งจังเลย
ยา ทีนี้ซบป่ะนะทีนี้ซบป่ะ
โอ้ยไอซูเปอร์แมนเก่งจังเลย
ต้องผัด จุ๋ย
เจ๋ย <laughs> ไอซูเปอร์แมนโซบะ
อิ่มแล้วเหรอ กินซูเปอร์แมนโซป่ะ
โอ้ย
เอลวินดูโกทินเล็กหลาน ก็เล็กหลานเอาไปถ้างั้นก็ไปเล็ก
นั่นเนี่ย มาดูคนป่วยกัน นอนไปตั้งหลายชั่วโมงเลย ตื่นขึ้นมาหิวละสิ กินกล้วยลูกเบ้อเร่อเลย โอ้ กินอะไรอ่ะ กินอาหารเช้าด้วย <laughs> ไปกินนมด้วยลูกอ่ะ กินนมหน่อยนึง ทอ lite mjölk Dricka lite mjölk ทอ lite mjölk เก่งจังเลย โอ้ย มันจะหายแล้วนี่ โอ้ย เก่งสุดๆเลยเนาะ เอ้ย มันเจ็บคอเนาะ ไอ้หมูน้อยมันกินด้วยอ่ะ หมูน้อยกินด้วย หมูน้อยมันกินด้วย <laughs> เอ้ย เห็นหลานยิ้มได้ย่าก็ดีใจแล้วนี่ ย่าใจจะขาดก่อนหลาน เอ้ย เก่งจังเลย หมูอ้วนมันเหนียวด้วยเนาะ โอ้ โอ้เป่าด้วยเหรอ เป่าด้วย มันร้อนเหรอ เออ มันร้อนเป่าให้หมูอ้วนเหรอ เออ <laughs> เก่งจังเลย เก่งสุดๆเลย เอาไหน คุณหมอให้อะไรมา โอ้ หมอใส่อะไรให้มา ใส่ชื่อใส่แขนมาเหรอ คุณหมอใส่แขนให้หนูเหรอ นั่นน่ะเหรอ หมอให้มาเหรอ น่ะ หมอให้มาเหรอ ตรงเนี้ย แม่ย่าหมายถึงตรงเนี้ย เนี่ย หมอให้มาเหรอลูก
Armband.
อ้ามบาน โอ้ สร้อยข้อมือก็บอก หมอให้สร้อยข้อมือมา โอ้ ก็บอกอ้ามบาน หมอให้สร้อยข้อมือมาก็บอก <laughs> เออ เก่งจังเลยวะ เก่งสุดๆเลยเนาะ เอ้ย เอากินนมด้วย กินนมด้วยครับ เก่งแล้ว แบทแมนเก่งแล้ว เอากินกล้วยด้วย กินกล้วยเดี๋ยวบานอนด้วยทอบานอนด้วย <laughs> สุดยอดเลย สุดยอดคนเก่งเลยเนาะ เด็กอะไรมันเก่งแท้ เด็กอะไรมันเก่งแท้เนาะ ทำงี้ <laughs> เยี่ยมเลยเนาะ เก่งชุดๆเลย เอ๊ะ อะไรอะ ทองดีก็ยังชั่วแล้วนะครับ ทองดีก็ยังชั่วแล้ว โอ๊ย <laughs> ตัวอะไร กินกล้วยด้วย ทอได้เตบานอน <coughs> นาฬิกาใคร นาฬิกาป้าป้าเหรอ ด็อกเตอร์ทำอะไรให้ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ทำอะไรให้หนู ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์สแนนไหม
หนึ่ง
โอ้ด็อกเตอร์สแนนเขาบอกคุณหมอใจดี คุณหมอใจดีแล้วเอาขึ้นเขียง เอาขึ้นเขียงผ่าคอ <laughs> โอ้ย เอ้ยรอดตายแล้ว กินได้ขนาดนี้รอดตายแล้ว เก่งสุดๆเลยเนาะ เยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ทองดีนะครับ ทองดี ดีขึ้นแล้วกินข้าวได้แล้ว ต่อไปทองดีก็จะเป็นหนุ่มแล้ว สวัสดีนะคะ เอา bye bye ก่อน เอา say bye bye ก่อน หิว
ได้ให้กินข้าวยัง
ให้กินเนี่ย ให้กินอันนั้น
ไม่ให้กินซุปเหรอ
กินกล้วย กินซะ จะได้แข็งแรง <coughs> อะไร
เขาให้ยามา
โอ้ อัลวาดอน ยาอะไรเยอะขนาดนั้น <laughs> ดูกระปุกยาทองดี อุ้ย
2,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร
หมอให้ยามา 1,000 ลิตรเลย
กินได้3 ปี
โอ้ย เอ้ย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 
ดีแล้วเอาไปดอนจะได้ไม่ต้องซื้อ
ยาแก้ไข้แก้ปวด
ให้มาเยอะเลย ให้อีเคนมา
ราสเบอร์รี่คุณยา หมอให้ยามาเป็นกระตักเลย มันแกะให้มัน แกะให้กิน ไม่เอา
อ้าก่อนสิ อ้าก่อน เทสอะ ไม่เป็นไร อร่อยอ่ะทีนี้
อร่อยราสเบอร์รี่ย่า
เอาอีกเลย
ราสเบอร์รี่ย่ากินซะจะได้ขี้ขี้ยังอ่ะ
ยัง
โอ
ไม่ขี้เมื่อวานก็ยังไม่ขี้
้ เอาให้กินเยอะๆให้กินเยอะๆจะได้ขี้
เออ ขี้ล่าสุดตอนไหนไปตอนวันแรกที่ไปรับนะ
ทองดีก็ยังชั่วแล้วครับกิน
อ่ะ
เริ่มได้แล้ว
เอาอีกไหม
ซิตาซิตา
อ้าก่อนอ้าก่อน
อาซิสตา
พิสตาพิสตา
ซิสตา โอ้เดี๋ยวเขามาบริสตักสมาปู
อืม
สมาซัมซูเปอร์แมนเนาะ
หลอกประจำวินดูบิสตักซัมปู แล้วก็กิน
เก่งสุดๆใส่แว่นเอาใส่นาฬิกาเหรอให้ป้าป้าใส่ให้
พอเดินพอ
เก่งจังเลย กินราสเบอร์รี่คุณย่าเก็บราสเบอร์รี่มารอ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะยังไม่ค่อยชอบอาหารอะไรที่มันเปรี้ยวๆเด้
ทำไมชอบ
เออแล้วถ้าบางเม็ดมันไม่เปรี้ยวไง
เออ
ว่าบางเม็ดมันเปรี้ยวเขาจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเมื่อวานนี้
เออ
เห็นได้ชัดเลยว่าเวลาให้กินน้ำแอปเปิลเขาไม่ชอบ
เออ
เพราะว่าเขาเจ็บมันจะ
แต่ส่วนมากเขาก็ไม่กินอยู่แล้วน้ำแอปเปิ้ล
คอ เขาไม่ค่อยกินหรอ
เขาไม่ค่อยกินนะ น้ำผลไม้ไม่ค่อยกิน อัปเดตอาการทองดีแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายก่อน หนูบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
ให้ดูก่อน
ให้ดูก่อน
บาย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 นู่นนู่นนู่นคอมมาละบายบาย
ทางนี้ทางนี้บ๊ายบายย่านี่ บ๊ายบาย
บายบายจุ๊บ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 ก่อน
ส่งจูบด้วย
เอ้ย
โอ้ย
<laughs> เลยออก
I love you ก่อน
I love you ทำไง
I love you ก่อน
I love you ทำไงครับ
I love you โอ้ยเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วแปลงร่างด้วย
Sådan ja.
แปลงร่างแบทแมนด้วย